และนี่คือเก้าอี้อีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนยกให้เป็น number one ครับ Anda Seat Kaiser 4 รุ่นล่าสุดจาก Anda Seat นั่นเองครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะให้มาดูเก้าอี้ที่พูดตรงๆนะในบรรดาสตรีมเมอร์เนี่ยผมเห็นยี่ห้อนี้บ่อยสุดละ ซึ่งยี่ห้อนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่เรานั้นปฏิเสธไม่ได้ว่ามันของมันดีอยู่แล้วนะครับมันก็คือยี่ห้อ Anda Seat นั่นเอง ซึ่ง Anda Seat เนี่ยออกแบบมาเพื่อสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะนะมีชื่อเสียงมานานนะครับมีชื่อเสียงมานานโดยเฉพาะรุ่นของ Kaiser หรือว่าตัวสีเลือดหมูที่หลายๆคนคงเห็นในรุ่นของรุ่น 2 บ้างรุ่น 3 บ้างรุ่น 2 รุ่น 1 รุ่น 4 แต่ปัจจุบันเนี่ยมันคือตัว 4 แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันนะครับอันดับแรกของในส่วนของ Anda Seat เนี่ยมันเป็นเก้าอี้ที่เปิดตัวในฐานะเก้าอี้ที่เล่นเกมโดยเฉพาะ คือมันจะไม่ใช่ ergonomic จ๋าๆนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะ anti เรื่องเก้าอี้ที่เป็น gaming chair ที่รู้สึกเออนั่งไปแล้วมันจะแบบไม่สบายนะนั่งไปรู้สึกว่ามันเบาะเป็นแบบเอ้ยเบาะเป็น bucket seat นี่นะครับแต่ว่าเราไม่นั่ง bucket seat เรานั่งบนเบาะของมัน ปีกออกมามันทำเป็นแบบ bucket seat เฉยๆอันนี้คือพอนึกภาพออกใช่ไหมดังนั้นเนี่ย gaming gear ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเถียงกันไม่จบนะระหว่าง ergonomic chair กับ gaming gear ไหนดีกว่ากันดังนั้นเนี่ยผมขอ classify ด้วยกันคือถ้า gaming gear ที่มันดีๆ เจอกับ ergonomic chair ที่มันแบบไม่ดีอ่ะเออยังไง gaming gear ก็ดีกว่าดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเก้าอี้คืออะไรรู้ไหมคือเราต้องลองนั่งด้วยตัวเองนะครับผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นคนขายด้วยนะครับคือผมนั่ง Anda Seat มาหมดละนะครับทั้งตัวเล็กอย่าง Wizard ใช่ไหม Dark Knight และตัวท็อปสุดอย่าง Kaiser ซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวที่มีชื่อเสียงมากสุดก็คือตัว Kaiser ตัวสี เลือดหมูหรือว่าสีแดงตัวนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยที่เราเคยเห็นสตรีมเมอร์นั่งกันเนี่ยมันจะเป็นตัวเก่าหรือว่าตัวรุ่นที่ 2 ก็ว่ากันไปเพราะรุ่นที่ 3 มันก็จะเหมือนตัวนี้ดังนั้นเนี่ยตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยนี่คือ Anda Seat ที่เป็นตัว Kaiser รุ่นที่ 4 รุ่นล่าสุดในปัจจุบันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสีเยอะมากนะแต่ทาง Anda เนี่ยให้ผมรีวิว 3 สีเองก็คือสีเลือดหมู สีแดง สีดำแล้วก็ตัวไฮไลท์ที่สุดคือเด่นสุดเลยนะเจ๋งสุดๆเลยนะนี่คือสีม่วงหรือว่า Purple นั่นเองนะครับโอเคไหมชื่อเต็มๆก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเรียกว่า Zen Purple อีตัวนี้ Elegant Black นะครับตัวดำ Elegant Black แล้วก็อันนี้จะเป็น Classic Maroon ครับก็คือสี maroon นั่นแหละก็คือเป็นตัวคลาสสิกหรือว่าตัวที่แบบดูสีรู้เลยว่านี่คือ Anda Seat ดังนั้นเนี่ยตัวที่ผมนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นขนาดไซส์ XL นะครับไซส์ XL เนี่ยเหมาะสำหรับความสูงที่ 181 จนถึง 210 เซนก็คือรองรับทุกความสูงเลยนะครับน้ำหนัก 80 ถึง 180 กิโลกรัมก็คือรับน้ำหนักได้เยอะคนตัวใหญ่ก็นั่งได้แบบสบายๆอันนี้คือ XL แต่ที่ขายจริงเนี่ยมันจะมีเป็นไซส์ L ด้วยนะครับไซส์ L เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สูงระหว่าง 150 ถึง 190 เซนติเมตรนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่น้อยกว่า 120 กิโลกรัมก็คือมันจะมีไซส์ L มาด้วยนั่นเองนะครับวัสดุเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันจะมีเรื่อง2แบบนะคือ 1 เลยเป็นพรีเมียม PVC Leather นะครับหรือว่าหนังสังเคราะห์ที่เป็นแบบเกรดแบบพรีเมียมเลยที่ผมจะรีวิวเนี่ยก็คือจริงๆแล้วผมมีให้3สีแต่จริงๆแล้วไม่มี 8 สีนะไม่ว่าจะเป็น Zen Purple Elegant Black Cloudy White Blaze Orange Brandy Brown Classic Maroon Creamy Pink แล้วก็ตัว Robin Egg Blue นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นผ้าลินินนะครับผ้าลินิน fabric เนี่ยก็คือผ้าลินินเนี่ยจะมีให้เลือก2สีคือ Ash Grey กับ Carbon Black นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้รีวิวผมจะรีวิวตัวหนังเนี่ยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเก้าอี้ gaming ระดับพรีเมียมราคาก็ตามนั้นเลย 18,900 แต่ผมรับรองว่ามันเจ็บแต่จบแล้วนี่ก็เก้าอี้ gaming ในราคา 18,900 จุดเด่นมีอะไรบ้างวันนี้มาคุยกันครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ในสิ่งที่รุ่นอื่นไม่มีคือปกติแล้วเนี่ยเก้าอี้ในเก้าอี้ gaming ทั่วไปที่เราเห็นกันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตัวรองหลังนะครับหรือว่าหลังล่างคือมันจะเป็นเบาะที่สามารถถอดเข้าถอดออกได้แต่มาในมุมเนี้ยนะครับ Anda Seat ได้ปรับปรุงใหม่ตัวที่ว่าตัวแผ่นรองหลังเนี่ยสามารถปรับได้แต่ 3 องศาไปจนถึง 24 องศานะครับมันปรับอะไรได้บ้างอ่ะมันสามารถปรับได้หมดเลยปรับขึ้นลงได้เข้าออกได้นะครับเฉพาะ lumbar นะอันนี้เราคุยเฉพาะ lumbar มันจะมีสวิตช์สามแบบอันนี้จุดเนี้ยคือเป็นการปรับให้มันเด้งขึ้นออกมาได้ เห็นแล้วโอ้โหเนี่ยเห็นไหมมันจะเด้งออกมาอย่างนี้แล้วเราแค่ต้องการให้มันล็อกตรงไหนเนี่ยเราแค่เข้าไปนั่งครับแล้วก็เลือกให้มันพอดีแล้วก็ปลดล็อกปุ๊บสมมติผมต้องการแบบยืดๆหน่อยไงใช่ไหมล็อกมันจะล็อกอยู่อย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยมันจะดันหลังเราเยอะขึ้นละเห็นไหมปรับได้ถึง3ถึง24 องศานะครับถ้าเรามองว่ามันแบบเฮ้ยมันตึงไปมันดันหลังมากไปก็ปรับให้มันกดต่ำลงแล้วก็ล็อกจบเลยเห็นไหมแล้วก็รวมถึงถ้ามันต่ำลงนี้ก็ปิดเลยปุ๊บล็อกเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมสามระดับละเห็นไหมแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มารองรับหลังหรือว่ารองรับหลังล่างละอันนี้ lumbar support อันนี้นั่งนานๆนี่มีผลแน่นอนครับ lumbar support คือการ support หลังล่างนั่นเองเห็นปะมันจะได้อย่างนี้นะครับตั้งแต่ผมเล่นเก้าอี้ gaming มาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละที่มันสามารถที่จะระเบิดหลังได้อย่างเงี้ยนะเนี่ยโหดมากนะครับรองรับได้หมดเลยเห็นไหมอันนี้คือโหดมากนะครับก็คือเขาให้ความสำคัญกับหลังล่างมากนะครับอันนี้เราสามารถที่จะปรับให้มันแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ได้หมดเลยอันนี้จะมันเข้าออก เนี่ยพูดง่ายคือไอ้นี้สูงต่ำเนี่ยเข้าออกได้นั่นเองนะครับขึ้นลงได้76มิลนะครับ76มิลคือ7เซนแล้วก็ปรับเข้าออกได้3เซนก็คือปรับให้มันพอดีพอดีได้ตามหลังที่เราได้นั่นเองนะครับผมเองก็จะปรับประมาณนี้เพื่อรองรับกับกระดูกสันหลังให้เต็มที่นะครับเห็นปะเดี๋ยวเข้าไป adjust เอาแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวพัสดุผิวมันเนี่ยมันสามารถเช็ดรอยเปื้อนได้ง่ายถึงแม้จะเป็น PVC ในหนังสังเคราะห์เนี่ยมันก็นั่งสบายนะครับจับแล้วหนังมันนุ่มนะครับรู้สึกว่ามันมีความนุ่มมากกว่าตัวเก่านะตัวเก่ายังมี texture มีอะไรแต่นี่คือมีความนุ่มมากกว่าตัวเก่านั่นเองนะครับก็คือปกป้องการรอยเปื้อนนะครับแล้วก็อายุการใช้งานได้นานการเก็บงานอะไรเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาของ Anda Seat ที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดอยู่แล้วนั่นเองนะครับที่น่าสนใจที่สุดคือการปรับแขนนะครับการปรับ arm brace เนี่ยจริงๆแล้วปกติเก้าอี้ทั่วไปเนี่ยเขาจะปรับได้4แบบมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่า Anda Seat ที่ผมเคยจับมาเนี่ยอันนี้คือตัวแรกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งว่ะคือมันเป็น 5D ตรงที่ว่ามันสามารถ adjust ตรงพนักพิงให้มันอย่างนี้ได้โคตรเจ๋งอะดูดิตั้งได้เนี่ย arm rest เนี่ย3แบบคือถ้าสมมติว่าโต๊ะมันเกยกันหรืออะไรมันเกยกันถือว่าเก้าอี้นี่มันขึ้นสุดแล้วเนี่ยอันนี้ช่วยได้เยอะนะเห็นปะถ้าสมมติว่าไม่มี arm rest ใช่ปะปึ๊บ เนี่ยไหล่คุณจะใช้งานหนักที่วางมือคุณมันจะต่ำลงตรงนี้แต่ว่ามีอันนี้ปุ๊บ แค่ขั้นเดียวแค่นี้เห็นปะการที่มีอย่างเงี้ยคือเล่นโทรศัพท์ได้เลยนะเล่นเกมได้เลยนะเห็นปะโอ้ตัวนี้ work อันนี้ work อันนี้ work จริงเนี่ยเห็นไหมตัวนี้ work อันนี้คือจุดที่ peak มากคือไม่คิดมาก่อนว่าจะมียี่ห้อไหนทำให้การเอียงของตัวพิงแขนเนี่ยสูงขึ้นถึง45องศาเห็นปะเนี่ย เล่นได้เลยเจ๋งคือโหดมากคือเหมือนเขาทำมาเพื่อ support คนที่เล่นเกมผ่านมือถือได้เห็นปะอย่างเงี้ยโคตรเจ๋งอ่ะอันนี้เจ๋งจริงยอมรับนะครับเพิ่งเห็นเจ้าแรกเนี่ยที่ทำนะครับตัวนี้ถ้าอันนี้ยังคงไม่เท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยแหละเนี่ยอย่างเงี้ยแหละชัดเลยเล่นโทรศัพท์ได้สบายๆนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหมอนรองคอเนี่ยความแปลกของอันเนี้ยปกติแล้วเนี่ยเขาว่าหมอนรองคอเนี่ยมันจะต้องเป็นสายคาดที่เราคาดเข้าคาดออกใช่ไหมนะครับแต่ว่าอันเนี้ย AndaSeat มาแปลกตรงที่ว่าเขาทำมาเป็นแบบแม่เหล็กนะครับวัสดุตรงเนี้ยทำจากตัว Memory Foam เนาะแล้วข้างในเนี่ยมีแผ่นความเย็นหรือว่า cooling gel อยู่ข้างในด้วยนะครับนี่ไงข้างในนี่เป็น Memory Foam นี่ให้ดูตรงนี้เลยนะตัวนี้เป็น Memory Foam อยู่ข้างในนะเฉพาะแผ่นรองคอนะแล้วก็ได้จะเป็น cool gel เห็นปะเนี่ยคอจะเย็นเห็นปะที่มันจะเย็นแล้วนี่เป็น Memory Foam ข้อดีของ Memory Foam คือคืนตัวได้เห็นไหมมันจะยวบตามรอยที่มันยับมาก็คือเหมือนที่มีหน่วยความจำนั่นแหละมันจำได้ว่าเราเคยยึดอะไรไปอยู่ประมาณนี้ตรงนี้เป็นแม่เหล็กเห็นไหมครับตรงนี้เป็นแม่เหล็กเห็นไหมครับและมันสามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้ง่ายมากเพียงแค่คุณแปะมันสมมติอย่างนี้ปุ๊บ จบเลยเห็นไหมแล้วคุณจะ adjust ไปที่ไหนก็ได้สูงขนาดนี้ก็ได้ต่ำขนาดนี้ก็ได้อันนี้คือล็อกอยู่นะเห็นไหมสมมติผมจะนั่งใช่ไหมมันจะแบบสบายสมมติอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหม ผมก็เลือกให้มันแบบเนี่ยมันเป็นแม่เหล็กอ่ะมันก็สบายเห็นปะมันสามารถที่เล่นได้อุ้ยสบายนะแล้วก็ไอตัวเนี้ยความพิเศษของมันคือมันเอนหลังได้สูงสุด135องศาเอาเฉพาะเอนก่อนนะเอนได้135องศาโอ้ก็เอนได้ประมาณนี้ถือว่าเอนได้ต่ำนะเอนได้ต่ำมากนะเนี่ย135องศาคือเอนได้ลาดมากจะลาดอยู่แล้วเนี่ย135องศาใช่ไหมครับ135องศาไม่พอก็ปรับได้กี่ระดับอ่ะลองไล่ไปดิ ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ดก็นั่งหลังตรงนี้ก็ได้หลังตรงนี้ก็เวอร์ไปเอาเอียงสักนี้ก็พออ่ะอย่างนี้ก็พอเอาอย่างนี้ก็พออ่ะอย่างนี้ก็พอเราต้องหา position ที่มันเหมาะสมกับตัวเราให้ได้แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือความที่มันสามารถที่จะ rocking ได้มันรองรับการโยกได้ก็คือปุ่มนี้มันจะโยกได้ กลายเป็นเก้าอี้โยกได้เลยซึ่งอันเนี้ยอันเก่าไม่มีเนี่ยนั่งเวลานั่งคิดงานก็โยกได้โยกได้เสร็จปุ๊บมันล็อกได้ด้วยนะปุ๊บโยกงี้ปุ๊บล็อกอันนี้คือแบบปกติใช่ไหมครับก็ล็อกโอเคปกติแต่ถ้าสมมติว่าโยกไปโยกมาปุ๊บเฮ้ยโยกมาสบายกว่าก็ล็อกตรงโยกซะปั๊บมันก็ค้างอยู่เงี้ยชิลปะก็ชิลเลยนะอันนี้คือใกล้ๆ zero gravity แล้วเห็นไหมมันจะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้าง work คือเก้าอี้บางตัวฟังก์ชันต่างๆทำไม่ได้จริงดีจริงแต่ใช้งานไม่ได้จริงแต่อันนี้ผมถือว่ามันใช้งานได้จริงนะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือที่ผมนั่งอยู่นี่คือ Kaiser ที่เป็นตัวใหม่นะล่าสุดนั่นเอง Armrest 5D ครับแล้วก็ไอตัว lumbar เนี่ยสำคัญก็คือเป็นตัว4 level ตัวนี้สามารถเด้งออกได้4 level และ adjustment เนี่ยถอยเข้าถอยออกแล้วก็สูงต่ำอีก4 way นะครับไปซ้ายไปขวาได้นะครับโอเคไหมถ้าเป็น Kaiser 3 Pro นะมันจะไม่สามารถปรับ lumbar ได้อันนี้ชัดเจนที่มันแตกต่างกันนะครับที่เหลือจะเหมือนกันหมดตรงนี้นะครับจุดเด่นที่ Kaiser 4 โหดกว่า Kaiser 3 Pro คือ lumbar ที่มันเด้งออกได้ pop up lumbar เห็นไหมอันนี้สำคัญเนี่ยเป็นตัวต่างเลยอันนี้สำคัญเลยนะครับถ้าเรานั่งปกติอย่างเงี้ยได้เห็นไหมรู้สึกว่ามันไม่พอใจก็ปรับขึ้นมาให้มันนั่งได้เห็นไหม มันรองรับทุกสถานการณ์ไม่ว่าคุณจะทำอะไรพักผ่อนหรือว่าคุณจะเล่นเกมคุณสามารถ adjust ได้แต่ว่าจะให้มันสูงจะให้มันดันไปมากหรือจะให้มันดันไปน้อยอันนี้มันขึ้นอยู่กับสรีระของแต่ละบุคคลนะนี่คือสิ่งที่ Kaiser 4 ต่างจาก Kaiser 3 Pro นั่นเองนะครับอันนี้สำคัญเลยที่เหลือก็จะเหมือนกันไม่ว่า armrest ที่เป็นตัว magnetic head pillow จะเหมือนเดิม memory foam มีเหมือนเดิม cooling layer ที่มันเย็นๆอ่ะเห็นไหมพอซุปเราจะรู้สึกเย็นๆอย่างเงี้ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ armrest เป็น 5D ตรงนี้นะครับก็จะปกติอะไรก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ work นะผมใช้คำว่า work แล้วกันคำนี้คำเดียวเลย Anda Seat นะครับคือไม่ต้องคิดเยอะวัสดุทุกอย่างแม่งพรีเมียมหมดใช่ไหมตรงล้อนะครับแข็งแรงใช่ไหม Anda Seat ไม่เคยได้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับ adjust ได้หมดตรงนี้ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องจุดเด่นเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมีโลโก้หัวหมอนนะครับปักหัวหมอน Anda Seat นะครับตรง cooling ก็จะมี Anda Seat อยู่ปักอยู่ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของมันคือ Kaiser เรียกว่าทำออกมาได้ดีกว่าเดิมมี Kaiser เยอะมากนะครับหนังผมบอกได้เลยว่าดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับดีกว่าเดิมแน่นอนดังนั้นเนี่ยจุดเด่นที่ต่างจากรุ่นเก่าคืออันดับแรกคือถ้าผมพูดตรงๆคือนั่งสบายกว่าแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะถ้าสำหรับตัวผมนะที่ผมนั่งมา Kaiser มาทุกตัวแล้วนะตัวนี้นั่งสบายสุดตั้งแต่เคยนั่งมาอันนี้พูดเลยนะครับแล้วก็ตัว armrest ที่ผมชอบที่ผมอธิบายไปว่ามันสามารถที่จะปรับให้มัน ยึดอย่างนี้ได้เหมาะกับคนที่เล่นเกมโทรศัพท์ได้ที่ผมอธิบายไปเห็นปะเนี่ยแค่นี้คุณสามารถเล่นโทรศัพท์ได้ละเล่นเกมผ่านโทรศัพท์ได้ละหรือคุณเป็นสตรีมเมอร์เนี่ยคุณ stream เกม FIFA คุณ stream ROV เนี่ยคุณสามารถ stream อย่างนี้ได้เลยเห็นปะ เนี่ย เห็นปะโคตรสบายโคตร chill อ่ะเห็นปะมัน adjust ได้หมดเลยครับ ที่ผมให้ดูเนี่ยมีให้เลือก3สีได้คือสีม่วงสีดำแล้วก็สีมารูนนะครับแต่โดยรวมสีม่วงสวยสุดสวยจัดเลยขนาดผมแบบขาใหญ่ๆตัวใหญ่ๆดูดิเล็กเลยอะปีกตรงนี้ทำได้ดีครับรับกับก้นได้ดีมากนะครับข้างหลังทำได้ดีเนาะไม่รู้จะติอะไรวะมันคือยี่ห้อที่โหดอยู่แล้วนะนั้นเขารู้อยู่แล้วว่ามันเขาควรทำออกมาแบบไหนครับเห็นไหมสวยปรับได้หมดเลยครับ Anda Seat Kaiser เขาเรียกว่าเจ็บแต่จบในราคา 18,900 นี่คือรีวิวโดย iHAVECPU รับรองครับไม่ผิดหวัง Anda Seat Kaiser 4 18,900 บาทมีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ